ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle ระหว่าง Oracle อีกแล้ว นานๆหยิบมาทีก็เลยเล่นนานหน่อยนะครับนะกับ Shadow Paladin สาย Claret Sword นะครับผมนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นของใหม่อ่ะมาทอยเต๋าใครมากกว่าเริ่มก่อน
ช่วงนี้เป็นช่วงแท็บแปลก
3
เล่นของแปลกกันหมดเลย
1 แค่ 1 2 3 4 5เปลี่ยน4
เป็นสามเป็นสาม
Claret Sword นี่เรียกได้ว่า นานๆ จะหยิบมาเล่นสักทีหนึ่งไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ มันติดวานิลาเยอะไปหน่อย ต้องรอของออกหน่อยนึง
แล้วทำไมไม่ซื้อช็อกโกแลตอ่ะ
นั่นดิ เนาะ ไปคุยกับขี้ สองใบ เริ่มก่อนนะ
ครับ
จั่ว จบ
เดินสวนเปิดห้า
ไม่เจอไป ไม่ไรใช่ไหม
ถูกต้องตี
ได้มา เดินจั่ว อ่ะ ตี
ไม่กัด
เช็ค จบ เล่นกันอยู่แค่นี้ใช่ไหม
เอ้ย
เอาไง เอา
เดี๋ยวหนึ่งแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เรียนใครไปวะ
ไอชิบหาย บอกแล้วอย่ากินลำข้าวเยอะ ลืมเลยไหม
เดี๋ยวสี่ใบมาก่อน ต้องเป็นอย่างนี้
เอาไงเอา เอา
เล่นซึคูใครบอกว่าไม่เครียดเครียดหนักกว่าเดิม8,000 ก่อน
หยุดโลกไป ไม่มี
7
มิด
อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีว่า
ดอก
ฉันไม่หลุดเกรด2แน่นอน
กูหลุด ตีข้าง
ปล่อย
5,000 จัว
เดินจั่ว กิ้ว
ช่วงนี้เป็นไรเกรด2ไม่ค่อยขึ้น
ขนาดนั้นเลย ไลท์เจ็ด 1 2 7,000ตีแวน
7,000 5,000 5,000 เข้า
9,000เช็ค
อ่ะฮะ นกเลยสแตนดอ แอซิดแม่งเลย ขี้เกียจรอ2 3 4 5
ผมยินวันลิลาด้วย
ออก2ใบ
ใจกล้าสุดๆ
1 2 2ตัวกิมรีคูสเตอร์ไป2ตัวไป อ่ะ ตีแวน
โนกาด
อือฮึ
เป็นสุดสกิลเปิด5
อ่ะฮะ
เมื่อกี้เดี๋ยว
อ่ะฮะ
ตัดทำไมจะไปแตะต้อง
จะ
เป็นของข้า
ตัดเลย ลืมเลยตัดที
ตัดทีนี่ผมบอกเลยรีเกมเลย ไม่มีอะไรยัดเข้าโซ่เลยให้มันได้จั่วไปแล้ว แวน
เท่าไหร่
11
2ได้
16
อ่ะ
พันเลี้ยว
แตน ดอก ไล่ไล่ ไต เอาไล่เกสเตอร์ตะกิ้วฐานเขาหนึ่ง
อันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับเด็ก เติมมือทั้งคู่ แค่ฝั่งหนึ่งมีท่าปิดอีกฝั่งหนึ่งไร้ท่าปิด
บวก4 บวก2เป็นบวก6เป็น13
แล้วตีจากแถวหลังได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ดันขึ้นไปสิจะวางตรงนั้น
อ๋อคนละเคียง
บวก4ตีข้าง ตีแวน13
จัดหมื่น
อ่ะแวนตีสกิล เขาได้บาร์หนึ่ง ไหนยิง2โซหนึ่ง
โนกา
แล้วนะเปิดก่อน ไม่บวก
โนกา
ว่าไง โนกาดเนาะ
ใช่
เช็ค1 2คีย์พลังแวน จบ
โนไม่ต้องเล่นแล้วลูก
อือฮึ
แหมเรียงกันหน้าตาเป็นบอยแบนด์เลย ไป
อือฮึ
สกิลเปิด5
อืม
หยิบ2
อืม อืม ยังไงอีกอ่ะ
แค่นี้แหละ26
เข้า
พลังข้าง
ฮิวไป แบบ ฮิวไม่ได้พลังแวน
ไม่ได้ 21,000สกิลความ1ตัว
จั่วไป ขอหมื่นเนาะอ่ะ
ครับ ทันแล้ว
โอเค
ดึงไหนดึงไหนตัว
สแตน ต่อ ตาย เอาหยิบมาอีกกล่องนึงไม่ครบตายแล้ว ก็ว่าหายไปไหน โอเคเดี๋ยวครบแล้วเมื่อกี้หยิบให้ครบเฉยเลย ไตเป็น เดี๋ยวมันมาปุ๊บมันก็เป็นขี้นะ ก
อะไรไม่มี
ดไหน
โจทย์ขึ้นมือหมดแล้ว
กดนี่เหรอ นั่นกดเหมือนกันนะ สกิลความหนึ่งหงาย อ่ะ ตีเลยอันนี้13ข้าง
ทำไมต้องมาตีข้างผมด้วย5,000
ตีแวนกิน
Perfect Guard
พีจีเนาะ เช็ค ฮิวได้พลังให้ข้าง
สงสัยท่าทางจะได้เห็นออราเคิลเด็กเอาเว้ย
ไม่ต่างกันเท่าไหร่ฮิวไม่ได้พลังให้ข้าง อันนี้เป็น10 21ละ
อ่ะ
28แวนฮิตหงายแดมชาร์จ
28 อ่ะปล่อย
ฮิตหงายแดมชาร์จ จบตายเอล
เริ่มจั่ว
อ่ะฮะ
ไต
อ่ะฮะ
มันใส่มาริลามาให้ฉันกี่ไฟวะเนี่ย ทำไมชีวิตแลดูน้อยน้อยน้อยจริง
อือ
เฮ้ย มาวะ ไม่เอาเลยสิ
อืม
9,000โอเค
9,900 5,000
26,000 แวน
เข้า
คีมันพลังข้าง
อือฮึ สองทีเนาะ
ครับ
5,000 แวน 5,000 แวน
ตีข้าง
ไป
ผ่าน
แตน ดอก ไต สกิล ฐานไม่ใช้ฐานไม่ใช้ คอ ความหนึ่ง ทิ้งจั่วสอง คอ ตีตีตี14แวน
ให้5,000
อือฮึสกิลตีตีความหนึ่ง บาทหนึ่ง หงาย กินสอง บวก5,000 31
PG ได้ไงเด่น
อ่ะฮะเช็คหนึ่ง
จำได้ว่ามี
สอง
ไป
สามไม่มีอะไร
ครับ
เป็นอันนี้เป็น11แวน
ให้หนึ่ง
อ่ะจบ
อันไหน
อือฮึ
สไป
ทาเคแมวทาเคด้วย
ไม่ เอาเอาทำไม อเดอเดอเดตี อเดไม่กาดไปอ่ะ <laughs> ไปหวันแน่นอน3 ทิกเกอร์นะ
เออ
พลัง
อืม
ได้ฮิว
อือฮึ
ขีพลัง
อืม
ขีพลัง
อืมเดี๋ยวยังไงอ่ะ
ตีแวนดิ
เอ้ากาตี
<laughs>
กลัวอะไร
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ไหนดำ แตนดอ ไลท์
น้องมันคงงง
สกิลเขาได้บาสหนึ่งคอ
น้องเขาคงงอ่ะ PPAP มันเล่นออราเคิลด้วยเหรอวะ
ไม่คอไม่คอ
นี่อ่ะ
ต้องเปิดดูเฉยๆ
อ๋อ
เสียค่าคอร์สเปิดดูเล่น เอามันต้องคอไอ้นี่โซนหนึ่งบาทหนึ่ง เนี่ยเขาเรียงทำไมจำยากเปิดดูเอาเนี่ยง่ายกว่าเยอะ มันบอกว่าคอไม่เกินหนึ่งใบ ก็ไม่คอได้
คอเกตไหนเกตหนึ่ง
เกรดหนึ่งไม่เกินหนึ่งใบ
อ๋อแสดงว่าหมดแล้ว
โอเค มันอาจจะไม่หมดก็ได้บัฟก็ได้ใครไปรู้
ไม่อะ
15ข้าง
มันมีแค่เกรดศูนย์15ข้างให้หมื่น
เอาตีกิน1 16,000 2 ขีด
16,000 2 ขี
มิด
นี่
1 2อ่ะ11เอ้ย11ข้างอ่ะจบ โอ้ยบางๆนะเนี่ยบางๆนะเนี่ย
ไว้
พิซซ่าเนี่ยบางกรอบ
คิวยัดโซจัว
อ่าฮะ
นั่นแหละ
อือฮึ
26กี่ได้ดี
1
ได้เดียว
3ได้
<laughs> สามได้ ไม่ค่อยอยากเสี่ยงมือกี่ใบอ่ะ
3
3ใบ จะออกแหวนแล้วนะ เข้าข้าง
อือฮึ
เดี๋ยว จำไม่ผิด เขาเรียกว่าเตือนความจำตัวเองก็แล้วกันออกแหวน
อ่าฮะอ่า
ไม่มี
อ้าวแบกเฉย
แปลกทำไรยังไม่ซีเรียสโถตีแวน
เท่าไหร่ขอ 5,000
ขอ 5,000เสร็จมา
อืม
เฮ้ยไม่เสร็จด้วยอันนี้ขอหมื่น หมดแล้วค่ะจนต่อไปสไตล์ไม่ได้แล้ว
อย่างนั้นเลย
ชีวิตอนาถ เด็กเอาตาย อ๋อใช้หมดไปแล้วหมดก๊อกสามทิศหมดแล้ว
ตี
เท่าไหร่
18
18อ่ะให้หมื่น
ตี16 2ขีด เช็ค ขีดพลัง ได้อีกเทิร์น <laughs> ได้อีกเทิร์น เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เชี่ยแล้วซูซานโนกูทิ้งหมดแล้วด้วยนะ
เอาซะเด็กบาง
บางมาก16
16ขอ5,000ขอ10,000 .6
เฮ้ยครั้งนี้ขอหมื่นเชื่อมดิ
อ่ะ
เดี๋ยวก็ขอหมื่น
ขอ5,000ข้างขอ10,000ข้างหนึ่งคำนวณก่อนนะคำนวณก่อน
เฮ้ยปล่อยก็ได้นะไม่เห็นก็สี่
เหลือ4ใบ
<laughs> ไม่ผมเช็คผมก็เหลือ2ใบเดียวไง
อ่ะ ปล่อยมันมีขี้
เราว่าเพื่อเจรจา
ไม่
ปล่อยเถอะ
เราไม่เจรจาเราจะไม่เจรจาเรื่องนี้กัน
<laughs> นับทิกก่อนไหม
นะไม่ต้องนับทำไมอ่ะ
<laughs> มีแค่ฮิวแล้วเชื่อผมดิ
ข้างหนึ่งหมื่นข้างหนึ่งไอ้นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เดี๋ยวเดียว
สอง
สองลูก ชี้พลัง กาดหมื่น มือเหลือ
สอง
ชี้พลัง ชี้พลัง ลองพูดพร่ำทำเพลงตีอย่างนี้เลยโอ้โห ตี มีพีจีได้ไหม
เข้า turn จั่วจบ
หนักเถอะ
โอเคครับผมก็จบแล้วการต่อสู้ระหว่าง Oracle กับ Shadow นะครับ พากัน deck out ทั้งคู่ จั่วหนักทั้งคู่นะครับนะ ก็เป็น Shadow เนี่ยมันเป็นสาย Claret Sword เป็นสายหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยหยิบมาเล่นให้ดู ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เดี๋ยวมีของ sup มันก็ค่อนข้างเก่งนะในบล็อก4เนี่ยนะครับนะโอเค ก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับ ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป battle อย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปผมเจอใหม่ในคลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ